Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบ One Day Trip ที่ไหนกันตามมาเลยนะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ One Day Trip ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอเชียงดาวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะเดินทางไปก็คือบ่อน้ำพุร้อนฝางนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ขอให้มาตอนเช้าๆนะครับ เรามาไว้ที่นี่เพื่อมารับประทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปวิวนะครับ บอกเลยว่าเหมือนออนเซ็นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย เราก็ทานกับข้าวหิ้วปิ่นโตมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันที่นี่นะครับ ซึ่งเราก็ถ่ายรูปเสร็จสรรพทำธุระส่วนตัวอะไรเสร็จเราก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ บอกไว้พื้นที่ในบ่อน้ำพุร้อนฝางเนี่ยเหมือนเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับเขาถึงบอกว่านี่คือออนเซ็นในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ในพื้นที่เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ด้วยกัน 10 ไร่ด้วยกัน โดยมีจำนวนบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมากถึง 50 บ่อเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละบ่อเนี่ยอุณหภูมิก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เฉลี่ยแล้วอุณหภูมิแต่ละบ่อก็ประมาณ 30-80 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งจุดไฮไลท์ที่นี่ก็คือน้ำพุร้อนที่พุ่งสูงขึ้นมานะครับ สูงที่สุดเลยในบ่อน้ำพุฝางนะครับ ซึ่งจะพุ่งออกมาทุกๆ 30 นาทีเนาะ สูงประมาณ 30-50 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะอากาศก็ดีมากเลยนะครับ ก็เราถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปสถานีต่อไปกันเลยนะครับ ที่ฮิโดกิแลนด์นะครับอาณาจักรไม้ฮิโดกิแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอชัยปราการนะครับที่นี่เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ล่าสุดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาที่นี่เนี่ยเราก็จะได้ชื่นชมบรรยากาศแบบ exclusive นะครับเหมือนแบบเที่ยวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยนะครับอากาศมันก็จะร้อนหน่อยๆนะครับคือมาเที่ยวที่นี่เนี่ยเราจะได้แบบกลิ่นอายเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งในฮิโนกิแลนด์เนี่ยเขาก็จำลองแบบสถานที่ต่างๆครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีปราสาทฮิโนกิแลนด์นะครับซึ่งเป็นปราสาทไม้สร้างจากไม้เนื้อหอมหลังใหญ่เลยนะครับสูงประมาณ 4 ชั้นเรียกได้ว่าอลังการงานสร้างสุดๆเลยนะครับซึ่งค่า ทางฮิโนกิแลนด์นะครับเขาจะเปิดให้เข้าชมประมาณตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 17 นาฬิกานะครับเข้าไปนะครับ ค่าเข้าชมนะครับผู้ใหญ่คนไทยอยู่ที่ 180 บาทนะครับเด็กอยู่ที่ 50 บาทนะครับถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมีค่าเข้าผู้ใหญ่อยู่ที่ 230 บาทนะครับเด็กต่างชาติจะราคาอยู่ที่ 70 บาทนะครับส่วนเด็กสูงไม่เกิน 120 เซนนะครับเข้าชมฟรีนะครับ ซึ่งที่ฮิโรกิแลนด์นะครับก็จะมีให้เช่านะครับชุดที่เป็นชุดกิโมโนนะครับของผู้หญิงผู้ชายและเด็กนะครับราคาก็น่าจะประมาณ ผู้ใหญ่นะครับเป็นท่านละ 250 บาทนะครับส่วนเด็กก็จะเป็นชุดละ 100 บาทนะครับใครอยากจะแต่งตัวเหมือนผู้หญิงสไตล์ญี่ปุ่นนะครับใส่ชุดกิโมโนนะครับก็สามารถเช่าชุดแล้วก็เดิน ถ่ายรูปแถวๆปราสาทนะครับในพื้นที่ได้เลยบอกว่าสวยงามเหมือนเรามาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับและในสถานที่นะครับก็จะมีการให้อาหารปลานะครับปลาคาร์ฟสวยงามมากเลยนะครับแต่เด็กๆน่าจะชอบกันนะครับเพราะว่าในสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็สวยงามมากมีปลาคาร์ฟหลากหลายสีสันนะครับให้เราได้ให้อาหารปลาได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็บนปราสาทฮิโนกิแลนด์นะครับก็สูงตั้ง 4 ชั้นนะครับบรรยากาศ สูงๆนะครับก็คือแบบบรรยากาศแต่ละชั้นเนี่ยบอกเลยว่าเขาจัดได้สวยงามมากจริงๆนะครับใครไปเที่ยวจะไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับในพื้นที่ก็จะมีไอศครีมมีการจำหน่ายสินค้าของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งใครมาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้รูปสวยๆได้บรรยากาศกลิ่นอายที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้แต่งชุดสไตล์ญี่ปุ่นครับเท่ๆนะครับสำหรับผู้ชายสวยๆสำหรับผู้หญิงนะครับซึ่งมีสถานที่ให้เราถ่ายรูปเช็คอินนะครับถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าใครมาเนี่ยได้แบบเหมือนเรามาประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับ สวัสดีครับ เราก็เดินทางมาถึงดอยหลวงเชียงดาวแล้วนะครับ เราได้มาถึงบ้านนาเลาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ชิดกับดอยหลวงเชียงดาวมากเลยนะครับ พอมาถึงที่บ้านนาเลาใหม่เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่บ้านลีซูโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเรามาพักทานอาหารที่นี่นะครับ อาหารที่เราสั่งก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือข้าวไข่เจียวหมูสับนะครับ แล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงเป็นน้ำพริกสูตรของบ้านลีซูโฮมสเตย์เลยนะครับ ส่วนเครื่องดื่มก็จะมีชากาแฟมีเครื่องดื่มต่างๆ ให้บริการอยู่นะครับ พอเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ชื่นชมบรรยากาศ ที่หน้าโฮมสเตย์ของบ้านลีซูโฮมนะครับ บอกเลยนะครับบรรยากาศนี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ คืออาหารหลักร้อยแต่วิวข้างหน้าของเรานี่หลักล้านเลยนะครับ ซึ่งจะมีลมพัดเย็นๆนะครับ บวกกับบรรยากาศที่เราเห็นดอยหลวงเชียงดาวอย่างใกล้ชิดบอกเลยนะครับ ว่าฟินสุดๆไปเลย แล้วก็บรรยากาศเย็นนะครับ เราไปช่วงที่อากาศเย็นท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ไม่มีฝนนะครับ ซึ่งเราได้เห็นดอยหลวงเชียงดาวแบบเต็มๆแบบใกล้ชิดที่สุดเลยนะครับ พื้นที่เขียวชอุ่มบนเขานะครับ แสงแดดสาดส่องลงมาทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เคลิ้มและหลงไหลไปในตัวส่วนของดอยหลวงเชียงดาวนะครับ บอกว่าบรรยากาศหน้า โฮมสเตย์ของลีซูโฮมสเตย์บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ บ๊ายบาย ดอยหลวงเชียงดาว บ๊ายบาย บ้านนาเลาใหม่นะครับ แล้วเรามีโอกาสเราจะหาโอกาสมานอนพักที่นี่นะครับ บ๊ายบาย ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเดินทางออกจากบ้านนาเลาใหม่แล้วนะครับ เราก็จะพาทุกคนมาแวะถ่ายรูปตรงถนนอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตเลยนะครับของนักท่องเที่ยวที่ ไปบ้านนาเลาใหม่มานะครับ ซึ่งเมื่อผ่านจุดนี้ต้องมาถ่ายรูปตรงจุดถนนอุโมงค์ต้นไม้แห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นไม้ยางนะครับ ที่เรียงรายไปตามถนนที่โค้งนะครับ เส้นทางโค้ง ซึ่งเส้นทางตรงนี้มันจะพาเราไปที่ถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ ซึ่ง บอกเลยนะครับว่าที่แห่งนี้ใครไม่ได้ถ่ายรูปตรงจุดตรงนี้นี่ถือว่าพลาดมากๆนะครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายของ One Day Trip ของเรานะครับ นั่นคือถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ จากที่เราไปดูบรรยากาศของดอยหลวงเชียงดาวจากด้านนอกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตัวถ้ำหลวงเชียงดาวบ้างนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ เป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมากนะครับ ถือเป็นถ้ำหนึ่งที่ไม่ควรพลาดมากๆนะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ เราจะได้ชื่นชมหินงอกหินย้อยอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่ง ทางเดินในถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ มี แสงไฟฟ้านะครับตลอดทางนะครับ ส่วนใครที่สายลุยๆนะครับ สามารถมีไกด์นำทางนะครับ เข้าไป ชื่นชมในถ้ำได้นะครับ ซึ่งแต่ละโถงของถ้ำมันก็จะมีหลายๆโถงนะครับ ซึ่งแต่ละโถงเนี่ยก็จะมีความงดงามแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ มีลักษณะเป็นถ้ำทางน้ำไหลนะครับ ตามซอกต่างๆ ก็จะมีโพรงมีรูน้ำต่างๆนะครับ ก็มีถ้าเข้าไปลึกๆนะครับ ก็จะมี ออกซิเจนค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ย จากการสำรวจนะครับ ในปัจจุบัน ได้มีการสำรวจถ้ำไปแล้วเพียง 5,100 เมตรนะครับ ซึ่ง ยังมีส่วนที่ยังไม่ได้สำรวจอีกนะครับ ซึ่งเขาคาดว่านะครับว่าถ้ำหลวงเชียงดาวเนี่ยน่าจะมีความยาวถึง 8,000 เมตรเลยนะครับ หรือ 8 กิโลเมตรเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในสัดส่วนที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าได้จริงๆเนี่ยมันจะมีระยะทางอยู่ที่ 1,829 เมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 เส้นทางนะครับ ซึ่งเส้นทางแรกน่าจะเป็นเส้นพระนอนนะครับ ซึ่งระยะทางยาวประมาณ 360 เมตรนะครับ มีแสงไฟนำทางนะครับ โดยไม่ต้องมีไกด์นำทางก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าไปลึกๆต่อไปเนี่ยในถ้ำแก้วนะครับ ระยะทางประมาณ 734 เมตรเนี่ย อันนี้เราต้องใช้ตะเกียงแล้วก็มีไกด์นำทางนะครับ ส่วนถ้ำสุดท้ายนะครับก็คือถ้ำม้านะครับ ระยะทางยาวประมาณ 735 เมตร อันนี้ก็ต้องใช้ตะเกียงและไกด์นำทางเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ในถ้ำหลวงเชียงดาวเนี่ยถ้าใครมานะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ มันจะมีบรรยากาศซ่อนแอบน่ากลัวอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มาคนเดียวก็จะวังเวงหน่อยๆนะครับ แต่ถ้า ใครมา2คน3คนขึ้นไปก็จะสบายมากเลยนะครับ เพราะจะมีคนแบบ คอยจับเวลาเรากลัวนะครับ มีคนคอยประคองเวลาเราเดินนะครับแต่ว่าทางเดินในถ้ำนี่สะดวกสบายมากเลยนะครับ เราก็เดินทางเข้าไปในถ้ำนะครับ ก็บรรยากาศก็วังเวงวังเวงอากาศหนาวเย็นมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนถ้าใครไม่ชอบอากาศหนาวสามารถนำเสื้อกันหนาวเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ำหลวงเชียงดาวบอก เลยนะครับว่า สวยงามมากนะครับ หินงอกหินย้อยนะครับ เราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ต่อไปเราก็จะทำการออกจากถ้ำแล้วก็เดินทางกลับ บ้านของเรานะครับ ในทริปแบบ One Day Trip ในนี้นะครับผม บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนหิ้วปิ่นโตไปแอ่วที่ไหนเนี่ย โปรดติดตามกันต่อไปเลยนะครับ